อาณาจักรเจ้าสัวเจริญท้าชนเซเว่นอีเลฟเว่นรุกโชห่วย30,000แห่งทั่วประเทศ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานในวันนี้ 5 ตุลาคมว่า ธุรกิจร้านสะดวกซื้อในประเทศไทยกำลังเกิดการแข่งขันครั้งใหญ่ เมื่อเหล่าเจ้าสัวจะหันมาบุกธุรกิจที่ถูกครองด้วยอาณาจักรเซเว่นอีเลฟเว่นของเจ้าสัวธนินท์ เจียรวนนท์แห่งเครือเจริญโภคภัณฑ์ CP เพื่อรับเทรนด์ใหม่ของผู้บริโภคที่เปลี่ยนจากการซื้อของครั้งละมากๆเป็นซื้อทีละน้อยๆแต่บ่อยขึ้นทำให้ธุรกิจร้านสะดวกซื้อเป็นจุดหมายใหม่ของการลงทุน การแข่งขันนำโดยเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดีแห่งบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดผู้ครองความมั่งคั่งที่สุดในประเทศไทยด้วยสินทรัพย์ราว 1.15 หมื่นล้านดอลลาร์หรือกว่า 4 แสนล้านบาทซึ่งมีแผนจะบุกร้านของของชำ 30,000 แห่งทั่วประเทศเพื่อเปลี่ยนโฉมให้กลายเป็นร้านโดนใจธุรกิจสะดวกซื้อในเครือของเบเกอรี่ยุคเกอร์ BJC ภายในปี 2570 ภายใต้แผนดังกล่าว BJC จะเป็นผู้สนับสนุนด้านโลจิสติกส์การตลาดและการจัดการข้อมูลให้กับร้านค้าเพื่อเปลี่ยนโฉมให้ร้านโชห่วยขนาดเล็กกลายเป็นร้านสะดวกซื้อยุคใหม่โดยแลกกับการที่ร้านจะต้องลงของจากบริษัทต่างๆในเครือเช่น Big C และไทยเบฟในปริมาณไม่ต่ำกว่าขั้นต่ำที่กำหนดไว้ นอกจากไทยเบฟแล้วรายงานระบุว่ายังมีเจ้าสัว คีรีหรือนายคีรีกาญจนพาสแห่งบริษัท BTS Group Holding จำกัดและตระกูลจิราธิวัฒน์แห่งกลุ่มเซ็นทรัลที่สนใจเข้ามาลงทุนในธุรกิจนี้ด้วย อย่างไรก็ตามจะเจาะเข้ามาในธุรกิจสะดวกซื้อในประเทศไทยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะต้องแข่งขันกับบริษัท CPO จำกัดซึ่งเป็นผู้ดำเนินธุรกิจร้านเซเว่นอีเลฟเว่นกว่า 14,000 แห่งทั่วประเทศหรือเกือบ 3 ใน 4 ของธุรกิจร้านสะดวกซื้อทั้งหมดในประเทศไทยจากข้อมูลของบริษัทที่เป็นที่ปรึกษาด้านอสังหาริมทรัพย์ CBRE Group ขอบคุณที่มาของข่าวจาก bangkokbiznews.com กรุงเทพธุรกิจ